ถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาน สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป ขออนุญาตถ่ายรูป ท่านนั่งนั่งคู่กันนะครับ
จะถ่ายรูป